ร้าน ZGOLDTH บริการรับเติมเกมหลากหลายเกมนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน ราย ตอนนี้เขารับเติมเกมอย่าง Solo Leveling Arise ด้วยนะครับ เติมผ่านหน้าเว็บพร้อมใช้คูปองส่วนลดได้เลย และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เติมรวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเวลาอ่าตีหนึ่งทุกคนน่าจะสงสัยแล้วทำไมตีหนึ่งผมยังไม่นอนนะครับ ก็จริงๆแล้วผมได้ลองหาวิธีการดันพลังตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถผ่านยอกมุนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติม แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่นะครับ นั่นก็คือกองทัพเงาของทุกคนนะครับ ถ้าต้องการใช้วิธีการนี้นะ ทุกคนจะต้องขึ้นขุนพลเงาหมดแล้วนะครับ คืออย่างน้อยมันจะต้องขึ้นขุนพลเงา มันถึงจะเห็นผลชัดมากๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่ขึ้นเลยอ่ะมันเห็นน้อยมากประมาณหลักพันสองพันประมาณนี้เนาะ ก็วิธีการดันนะครับ มันทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ากองทัพเงามันเพิ่มกันได้ยังไงก็อันนี้ก็พื้นฐานนะครับ เพิ่มขั้นละ ห้าพัน อาวุธครั้งละ สี่พัน นะครับ แต่ก็เข้าใจได้ไอ้ผมพูดไปเมื่อกี้เนี้ยมันหาผลิตยาก แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่รู้ว่าโอเคมันเพิ่มได้แบบนี้จริงๆนะ แต่มันจะเพิ่มมากหรือเพิ่มน้อยมันอยู่ที่ว่าเงาทั้งสิบตัวของคุณน่ะเป็นขุนพลหมดหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นขุนพลหมดนะครับ ผมการันตีว่าขึ้นง่ายมากๆ นั่นก็คือในมุมของอัญมณีนะครับ โอเค โอเค ผมอธิบายไปว่าเราจะหาในส่วนของอัญมณีที่เอาไว้ครับขั้นสีแดงยังไงนะครับ ก็โอเค ตามที่ผมบอกว่าเราควรเล่นเฉพาะวันที่เป็นสีแดงและสีเขียวเป็นหลัก ถ้าเราต้องการดันพลังนะครับ ก็ถ้าผมแนะนำเนี่ยวันนี้เป็นสีแดง แต่พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเป็นสีเขียวหมายความว่าคุณก็จะสามารถเล่นสีเขียวได้พรุ่งนี้ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะยอมเล่นสีเขียว หรือคุณจะแบบสะสมอย่างเดียวดองดองดองสีแดงมาค่อยเล่นอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่มุมมองคนนะครับ แต่ผมน่าจะโอเควันไหนมีเขียวก็เล่นเขียววันไหนมีแดงก็เล่นแดงนะครับ หรือคุณจะดองทั้งสัปดาห์ก็ได้ได้มันยี่สิบกับสามสิบดอก แล้วคุณก็มาเล่นแดงกับเขียวได้นะครับ ก็แน่นอนการที่คุณจะได้ในส่วนของชิ้นส่วนที่เอาไว้ครับขั้นสีแดงเนี่ยคุณจะต้องเล่นมากกว่าขั้นสิบหกขึ้นไปหรือว่าชั้นสิบหกนะครับคือตัวนี้เนาะซึ่งมันจะแยกตามสีสีไปนะครับสีแดงก็ของโจมตีสีเขียวของป้องกันอะไรเงี้ยมันแยกกันออกไปฉะนั้นก็เลือกเล่นให้ดีๆนะครับซึ่งตรงนี้ขั้นยี่สิบเนี่ยมีพลังอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น ผมเป้ากลมนะล้านหนึ่งแต่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะขึ้นล้านหนึ่งกันแล้วตอนนี้แต่อาจจะมีปัญหาคือขุนพลเงาคุณอาจจะไม่ใช่ระดับขุนพลอาจจะเป็นกองทัพเงาที่แบบว่าอาจจะมีขุนพลสัก สองสาม ตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่างน้อยขอแค่ขึ้นมันก็เพิ่มให้แต่ยิ่งมีหลายตัวยิ่งเห็นผลชัดเจนนะครับก็สำหรับอัญมณีขั้นสีแดงนะครับวิธีการคราฟตามนี้คือกดมาที่รูปเพชรตรงนี้นะครับกดเลื่อนขั้นหลังจากนั้นจำหลักการได้ง่ายนะครับให้เอาเปอร์เซ็นต์อันนี้ข้างบนนี่คือเปอร์เซ็นต์อันนี้คือหน่วยข้างล่างนะครับให้คุณหลอมเปอร์เซ็นต์ นะครับหลอมเปอร์เซ็นต์แล้วเลือกอันข้างล่างออฟอันล่างเนี่ยเป็นหน่วยนะครับอย่าเอาเปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์หลอมกันนะไม่คุ้มนะครับเอาเปอร์เซ็นต์กับหน่วยหลอมกันเพื่อขึ้นเป็นระดับสีแดงอันนี้จะคุ้มที่สุดนะครับอันนี้คือกรณีที่คุณอยากขึ้นสีแดงคือง่ายๆอ่ะ patch เนี้ยขอแค่คุณมีสีทองเปอร์เซ็นต์ปั๊บคือเหมือนชีวิตคุณติด boost แล้วอะคือพลังคุณ boost ได้เลยอะแต่นี่คือผมใส่หมดแล้วนะครับเราต้อง craft มาอย่างเดียวคือถ้าคุณได้เปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นโจมตีหรือป้องกันเก็บไว้นะครับเก็บไว้หลอมอย่างเดียวไอเศษเนี่ยเก็บง่ายอยู่แล้วนะครับส่วนต่อไปก็คือโอเคพี่แล้วคือผมไม่มีสีแดงอะคือตอนนี้ผมมีมากสุดก็แบบอาจจะสีม่วงหรือบางคนก็อาจจะมีแบบเออพี่ผมมีแค่ขั้นสามอย่างเงี้ยอะอันนี้ผมก็ใส่ขั้นสามทุกคนสงสัยเอ้ยพี่ไอดีพี่ก็ต้องโตแล้วนะทำไมพี่มาใส่ขั้นสามแล้วมันลดพลังโจมตีตัวเองไม่ใช่เหรอคำตอบคือใช่ครับมันลดประมาณห้าสิบหน่วยแต่ว่าลดห้าสิบหน่วยแลกกับพลังเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับฟังไม่ผิดนะครับขั้นสามอันเนี้ยผมใส่หนึ่งชิ้นบวกให้ผมอยู่ที่ สามพัน นะครับไม่ใช่น้อยๆนะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันเนี้ยผมใส่หนึ่งชิ้นก็เพิ่ม สี่พัน นะครับ สามสี่พัน ประมาณนี้ใส่สองก้อน แปดพัน สามก้อน หมื่นหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมว่าการใส่แบบนี้ค่าพลังป้องกันและค่าพลังโจมตีคุณจะลดลงฉะนั้นให้เป็นทางเลือกสุดท้ายในการใส่นะครับย้ำว่าทางเลือกสุดท้ายถ้าคุณต้องการดันพลังหรือคุณจะใส่แบบนี้ล้วนๆเลยก็ได้แต่ก็แลกการที่ว่าคุณต้องยอมนะว่าอาจพลังป้องกันหรือพลังโจมตีคุณอ่ะอาจจะหายหลักระดับห้าร้อยหน่วยได้นะครับไม่ห้าร้อยหน่วยก็ หนึ่งพัน หน่วยกลมๆได้เลยนะแต่แลกกับการที่ว่าพลังคุณนะครับจะเพิ่มขึ้นเกือบๆ สองสาม หมื่นถ้าคุณยัดแบบในสิบสองช่องอ่ะยกตัวอย่างเช่นทุกคนมีขุนพลเงาระดับสิบกันหมดแล้วแล้วคุณแบบว่าเนี่ยผมมีขั้นสามขั้นสามอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยวันนี้พวกเนี้ยมันใส่ได้สี่ช่องอันนี้อีกแปดช่องนะครับกรณีที่แบบคุณบ้ามากๆนะย้ำว่าคุณบ้าเลยนะคุณก็แค่ใส่เพิ่มเติมเนี่ยยัดมันให้หมดเลยครับอะไรก็ได้ยัดไปเพิ่มเติมยัดมาให้หมดเลยพอยัดเสร็จปั๊บคุณก็แค่เอา สี่พัน นะครับ สี่พัน คูณด้วย สิบสอง ครับ สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปด คูณสอง เพราะว่าคุณใส่สองสล็อตไงใส่สล็อตแดงกับสล็อตเขียว เก้าหมื่นหกพัน ครับแล้ว เก้าหมื่นหกพัน ถ้าคุณมาใส่สีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่ผมขอปาว่าก้อนละพันละกันนะถ้าก้อนละพันก็บวกไป หมื่นสองพัน นะครับ เนี่ยคุณนั่งแก้แค่นี้พลังคุณเพิ่มละแสนหนึ่งแก้แค่นี้นะครับย้ำว่าแก้แค่นี้จริงๆโดยที่คุณไม่ต้องเติมไม่อะไรเลยอ่ะขอแค่คุณมีกองทัพเงาทุกตัวนะครับเนี่ยพลังแสนหนึ่งไม่ได้อยู่ไกลตัวคุณเลยนะครับแต่ก็แลกการที่ว่าถ้าคุณทำแบบเมื่อกี้พลังโจมตีคุณหายหวบเลยนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าให้เปลี่ยนในลักษณะของที่เป็นพวกเพิ่มเติมหรือว่าแบบเนี้ยแบบนี้เปลี่ยนได้แบบนี้คุ้มนะครับแต่ว่าอย่าเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ลงคืออย่าเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่งงงไหมคือถ้าคุณมีเปอร์เซ็นต์สีทองคุณอย่าเปลี่ยนจากสีทองลงมาสีฟ้านะเฮ้ยไม่ได้นะแต่ว่าถ้าคุณมีหน่วยนะครับที่เป็นระดับสีทองแบบเนี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากดันพลังเพื่อเล่น ยกมุนยากอะเราแบบพลังน้อยแล้วแบบมันตียากอะไรเงี้ย คุณก็โอเค คุณก็ยอมเสีย Attack ส่วนนี้ออกไปอยู่ที่ว่าคุณมีมากขนาดไหน ถ้าสมมติว่าคุณมีหน่วยมากแล้วคุณแบบอยากเปลี่ยนทั้งหมดก็ตามนั้นนะครับ ก้อนละ สี่พัน ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดคุณก็ได้แน่ๆก็คือแสนหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปผมจะให้ดูในส่วนของผมลองดันพลังดูนะอ่ะอันนี้ อันนี้เป็นพลังกองทัพเงาของผมเมื่อ สอง วันก่อน หรือวันที่อัปเดตคือวันพฤหัสนะครับ วันนี้มันเป็นวันเสาร์ตอนตีหนึ่งเนาะ ก็เมื่อมันสองวันที่แล้วผมมีพลังอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น นะครับ ลองลบดูนะ ตอนนี้ผมอยู่ เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสนสี่หนึ่งสี่ ลบ หกหกสี่ หกสี่ นะครับ ผมได้พลังเพิ่มมาถึง หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วย ก็ตรงนี้ถามว่ามาจากไหน ก็มีส่วนหนึ่งอะผมมาจากในส่วนของอาวุธ อาวุธผมน่าจะหนักหน่อย เพราะว่าผมอัพอาวุธไปเยอะนะครับ ถ้าจริงผมน่าจะอัพอาวุธไปประมาณ สาม ตัวได้มั้ง สามสี่ ตัวประมาณนี้นะครับ ก็ปากลมๆว่า หกหมื่นห้าพัน เนี่ย มีประมาณ สองหมื่น ที่มาจากผมขึ้นอาวุธเงานะครับ แบบขึ้นอัพขั้นขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แบบกระจายครั้งละ สี่พัน ก็อีก สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วทีนี้ผมได้ทำการเพิ่มอัญมณีสีแดง ขั้นสีแดงอะครับ สองชิ้น ชิ้นละ สองหมื่น กลมๆนะ ลบไปครับ สองหมื่น อีก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ตรงเนี้ยผมมาจากอัญมณีสีแดงฝั่งพลังชีวิตแต่นี่มันหารครึ่ง ก็คือมันเป็นสีแดงก็จริง แต่ผมได้มาแค่ก้อนละประมาณ สองพัน กว่า สองชิ้นก็ สี่พัน ครับ อ่า ตอนนี้เหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน ละ ลบกับอัญมณีตัวเมื่อกี้อีกที่ผมใส่ไปก้อนละ สี่พัน สองก้อนก็ แปดพัน นะครับ แล้วก็ลบของพลังป้องกันที่ผมใส่ลงไปอีก สองชิ้น ผมจะผิดนะ ผมน่าจะใส่ลงไป สอง ชิ้นนะครับ ไม่สองก็สามชิ้นอะประมาณ แปดพัน อ่า ห้าพัน ตรงนี้ผมถือว่าผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับ ก็ถือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพลังผมเนี่ยเพิ่มระดับนี้เกิดมาจากอัญมณีนะครับ ผมแก้แค่สามช่องเลยนะ คือสีแดง สีเขียวนะครับ สีน้ำเงิน แต่ถ้าผมแนะนำก็ตามที่บอกคือแก้แดงกับเขียวก่อน ก็วิธีการง่ายๆครับ คุณดองกุญแจไว้ เพราะว่า หนึ่ง วันเขาจะให้กุญแจคุณ สาม ดอก รวมกับซื้อในมานากลายเป็น สี่ ดอกนะครับ และถ้าคุณสุลต่านมากพอ คุณสามารถใช้สกัดเวทซื้อได้อีก ห้า ดอก หมายความว่า หนึ่ง วันคุณจะเล่นได้ สี่บวกห้า และให้คุณดองกุญแจไว้ ดองกุญแจเอาไว้เล่นวันที่เป็นพลังโจมตีก่อนนะครับ เอาเป็นวันที่เป็นพลังโจมตีก่อนนะ แล้วค่อยทำพลังป้องกัน หรือว่าคุณทำพลังป้องกันก่อนก็ได้ แล้วค่อยทำโจมตี เพราะว่าสองสายนี้มันให้พลังเยอะทั้งคู่นะครับ แต่ว่าพอเป็นพลังชีวิตมันจะหารครึ่ง ก็คือไอ้สองอันนี้ได้เท่าไหร่มันหารครึ่งนะครับ อย่างเช่น สีแดงผมได้อยู่หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ย อันเนี้ยสองก้อนผมได้อยู่ สี่พัน นะครับ คือหายไปเยอะเลย ผมไม่แน่ใจผมใส่ผิดหรือเปล่า แต่มันเพิ่มน้อยกว่านะครับ ฉะนั้นก็ทำสองช่องนี้ก่อนเนาะ สำหรับผู้เล่นที่กำลังจะลองหัดดันพลังตอนนี้อยู่ก็ทำตามนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้คลาสผมอยู่ที่ หกสิบแปด ครับ แต่ว่า เมื่อประมาณนะครับ ย้ำว่าประมาณนะ ประมาณ สอง ชั่วโมงที่แล้วหรือประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้นะ เป็นภาพที่ผมแคปไว้เนาะ ก่อนหน้านี้พลังผมยังอยู่ หกสิบหก เลยนะครับเนี่ยผมยังอยู่ที่ หกสิบหก อยู่เลย แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ หกสิบแปด ครับ อันเนี้ยเกิดจากการที่ผมแก้แค่อัญมณีอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้แก้อย่างอื่นเลยนะ ผมเอาแค่อัญมณีอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็ผมขอไม่นับในส่วนของบารันยอกมุนอะไรประมาณนี้เพราะมันเพิ่มยากนะครับ ผมไม่นับคลังอาวุธด้วยนะ เพราะคลังอาวุธก็กินทรัพยากร ซึ่งจะมีแค่กองทัพเงาที่เพิ่มได้ง่ายที่สุด แต่มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องขึ้นระดับขุนพลนะครับ ยิ่งคุณขึ้นหลายตัวมันยิ่งเห็นผลชัดเจน สำหรับตรงนี้หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับใครที่ต้องการลงในส่วนของยอกมุนยากนะครับ เดี๋ยวจะมีไกด์อีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวคลิปผมจะปล่อยลงก่อนนะครับ โอเคครับทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ